สวัสดีครับน้องชาย
ดีครับ
ก้องศึกเป็นก้องศึกแฟร์เท็กซ์แล้วดิตอนนี้
ใช่ครับผม
เราต้องเปลี่ยนชื่อด้วยไหมเนี่ย
ก็ยังไม่รู้เลยครับ
หรือเอาชื่อเดิม
น่าจะ
อยากเปลี่ยนไหมอยากเปลี่ยนชื่อไหม
ชื่อเดิม ยังไม่อยากเปลี่ยนครับ
อยากเอาช่องนี้ดีกว่าเอาชื่อนี้ดีกว่านะเพราะว่ามีแฟนคลับติดตามเยอะแล้ว
ชื่อนี้ ใช่ครับ
สวัสดีครับ มาซ้อมที่นี่กี่วันละ
ประมาณ3-4 วันนะครับ
3-4 วันเป็นไงพอเห็นค่ายใหม่โอ้โหอย่างใหญ่เลยค่ายมวยแฟร์เท็กซ์
ครับก็ตื่นตาครับเพราะว่าตอนอยู่ที่ วัดเสือก็ซ้อมกัน3-4 คนครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
พอมาค่ายใหม่เพื่อนร่วมค่ายเยอะมากเนาะ
เยอะมากครับ
เป็นไงเริ่มปรับตัวได้หรือยัง
ก็เริ่มปรับได้ครับเริ่มปรับการกินการนอนการซ้อมใหม่หมดเลย
ครับเราอยู่ศิษย์สารวัตรเสือกี่ปี
7-8 ปีแล้วครับ
7-8 ปีเป็นไงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของเรารู้สึกไงบ้างวิวไหมใจวิวไหม
ก็ ใจวิวเหมือนกันครับครับ
คุยอะไรกับผู้ใหญ่ไพโรจน์ก่อนย้ายออกมา
ก็ ผู้ใหญ่ไพโรจน์บอกให้ ลองเปลี่ยน
อืม
แบบที่ซ้อมใหม่อากาศใหม่ดูครับว่า
อืม อืม
เพราะว่ามันสามารถต่อยอดเราไปได้อีกขั้น
อืม เพื่ออนาคตของเราเนาะ ก็เรียกว่าผู้ใหญ่ไพโรจน์เขาก็อวยพรให้เรามาถือว่าไปให้สุดเพื่ออนาคตของเรา
ใช่ครับ
หลังจากนี้เป้าหมายของเราตั้งไว้ขนาดไหน
ก็อยากชกแบบ ในระดับโลกครับอยากออกทีวี
อืม อืม
ทั่วโลกเลยครับ
อยากต่อย ONE Championship
ครับผม
หวังถึง ONE ปะ
หวังถึงครับ
ก็ต้องหวังอยู่แล้วเนาะ แต่ตอนนี้เราก็ยังเป็นแชมป์ช่อง7อยู่
ครับผม
ต่อย5ยกไปด้วยต่อย3ยกไปด้วย
ครับผม
ONE ลุมพินีก่อนเลยอันดับแรก เราชก weight ไหน
135ได้ครับ
weight นี้ยังได้ไหม
ได้ครับ
30ได้ไหมต่ำสุดได้เท่าไหร่
34 35ประมาณก็
30คงไม่ไหว
คงไม่ไหวครับ
อ๋อแต่34ได้อยู่
ครับ
โอ้รุ่นนี้ก็รุ่นรถถังอะเดซุปเปอร์เล็กอะเด
ครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็ แข็งอยู่ครับ
แข็งเนาะ
ครับ
ก็ต้องทำฟอร์มขึ้นไปก่อน
ครับผม
นะครับอันนั้นคือเป้าหมายในอนาคต
ครับ
แต่ว่าอันดับแรกคือเราต้องทำฟอร์มไปก่อนต่อย ONE ลุมพินีก่อนอันดับแรก เราเห็นนักมวยใน ONE เรามีนักมวยในดวงใจไหม
ก็ชอบพี่ รถถังพี่ซุปเปอร์เล็กครับ
รถถังซุปเปอร์เล็กโอ้รุ่นเดียวกันด้วย ไม่แน่ไม่แน่อนาคตอาจจะได้เจอกัน ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
23ครับ
23โหยังเท่าคมเพชรปะ
เท่ากันครับ
เป็นเพื่อนกันเลยใช่ไหม
เท่ากันครับ
มาอยู่ศิษย์สาวเสือพร้อมกันเลยปะ
ก็ไล่ๆกันครับ
อ๋อก็ถือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มีเพื่อนมาด้วยไม่เหงาเท่าไหร่
ครับก็
มีเทรนเนอร์มาด้วยใช่ไหม
มีครับ
กี่คนอ่ะ
คนหนึ่งครับ
อ๋อ ฝากแฟนคลับติดตามหน่อยครับน้องชาย
ก็ ฝากแฟนคลับทุกคนครับติดตามผมนะครับเพราะว่า เปลี่ยนค่ายใหม่ก็ยังสามารถติดตามได้เหมือนเดิมครับก็จะทำให้เต็มที่เหมือนเดิมครับ
เป้าหมายคือแชมป์โลก
ครับผม
โอเคขอบคุณครับน้องชาย
ครับ